พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
มาทำเค้กอร่อยๆกันนะครับ เค้กสูตรนี้เนื้อจะเป็น sponge นะครับ เป็นเค้กที่เราได้แรงบันดาลใจมาจากทีรามิสุโดยการที่เราจะทำ sponge cake ขึ้นมานะครับพรมหน้าเขาด้วยกาแฟเข้มข้นที่มีส่วนผสมของเหล้าหวานรสกาแฟครับ แล้วเราก็จะตกแต่งด้วยครีมมัสคาโปน เค้กสูตรนี้เค้กทีรามิสุครับ sponge cake สูตรนี้เราจะใช้ไข่ทั้งหมด 6 ฟองนะครับ เราจะได้เค้กขนาดพิมพ์ 7 นิ้ว 3 พิมพ์ด้วยกัน ฉีดสเปรย์น้ำมันเล็กน้อยนะครับ แล้วก็รองกระดาษไขไว้เลยครับ เค้ก sponge เนี่ยเราต้องใช้แป้งเค้กครับ วันนี้พลใช้แป้งเค้กระฆังม่วง เป็นแป้งเค้กที่มีเนื้อสัมผัสเบา นุ่ม เนื้อเนียน ผสมง่ายนะครับ ที่สำคัญมีโปรตีนต่ำเหมาะกับการทำเค้กครับ แล้วเกรดของเขาเนี่ยก็เทียบเท่ากับแป้งนอกได้เลยครับ เวลาที่เราทำเค้กเสร็จแล้วนะครับ เค้กที่เราได้เนี่ยจะมีความชุ่มฉ่ำเนื้อไม่แห้งแม้กระทั่งอบเสร็จแล้วพักไว้ครับ วันนี้เราจะร่อนแป้งเค้กนะครับพร้อมกับผงฟู ซึ่งในการทำ sponge นะครับปกติแล้วเขาจะนิยมร่อนส่วนประกอบของแห้ง 2 ครั้งด้วยกันนะครับ เทคนิคของพลง่ายๆนะครับเรานำที่ร่อนเนี่ย2อันมาซ้อนกัน เพราะฉะนั้นร่อนหนเดียวก็เทียบเท่ากับ 2 ครั้งเลยครับ ส่วนประกอบในการทำ sponge cake นะครับ นอกจากแป้งเค้กผงฟูแล้วก็จะมีไข่น้ำตาลและก็เนย ก่อนนำมาตีนะครับ ไข่ไก่ควรจะอยู่ที่อุณหภูมิห้อง ถ้าเรานำไข่ไก่ออกจากตู้เย็นนะครับ พักเขาไว้ก่อนสัก 10-20 นาทีครับ ในการตีนะครับ แนะนำให้ใช้ stand mixer นะครับ โดยที่เราจะเริ่มตีจากไข่ไก่อย่างเดียวก่อนนะครับ ประมาณสัก 2 นาทีครับ พอครบ 2 นาทีนะครับ ใส่น้ำตาลครับ ตีต่ออีก 8 นาทีครับ หลังจาก 8 นาทีนะครับ เราลองดูนะครับ ส่วนผสมเนี่ยจะขึ้นตัวมาประมาณ 3-4 เท่าเลย เราจะตีต่ออีกประมาณครึ่งนาทีนะครับ เพื่อเป็นการตัดฟองอากาศครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ sponge cake นะครับจะมีรูปแบบที่มีเนยแล้วก็ไม่มีเนยนะครับสำหรับรูปแบบที่เขาไม่ใส่เนยเนี่ยเมื่อทำเสร็จแล้วก่อนที่จะไปประกอบเป็นเค้กนะครับเขาจะชอบพรมด้วยน้ำเชื่อมให้ฉ่ำๆแต่สูตรนี้ที่เราจะทำนะครับเราจะใส่เนยละลายครับสัดส่วนของเนยละลายนะครับไข่ไก่1ฟองใช้เนยละลายอยู่ที่ประมาณ 10-15 กรัมครับเนยควรจะอยู่ในลักษณะที่อุ่นๆนะครับไม่ควรจะเย็นนะครับใส่ลงในชามผสม ในการทำ sponge เนี่ยเราต้องพยายามรักษาอากาศให้ไว้ได้เยอะที่สุดนะครับดังนั้นสิ่งที่เราจะทำนะครับเราจะเจือจางเนยละลายของเราด้วยส่วนประกอบของไข่ก่อนเล็กน้อยครับใส่ลงไปประมาณสัก2ถ้วยตวงนะครับเสร็จแล้วนะครับเราผสมให้เข้ากันดีก่อนครับพอเขาเข้ากันดีแล้วนะครับใส่ส่วนประกอบไข่ลงไปเพิ่มอีกประมาณครึ่งหนึ่งครับแล้วก็คนนะครับในขั้นตอนของการใส่แป้งนะครับเราจะใส่ก่อนใส่ไข่ส่วนที่เหลือนะครับเพราะว่าแป้งเนี่ยจะทำให้ตัวไข่เนี่ยยุบลงนะครับดังนั้นไข่ส่วนที่เหลือเนี่ยจะช่วยได้มากทีเดียวครับพอเราใส่แป้งเค้กลงไปเพื่อนๆลองดูนะฮะส่วนประกอบเนี่ยเขาจะยุบตัวลงเราต้องตะล่อมอย่างเบาๆนะครับเอาละครับพอเข้ากันดีแล้วนะครับหยุดได้เลยทันทีครับไข่อีกส่วนหนึ่งที่เหลือนะครับใส่ลงไปตอนนี้จะผสมกันได้ง่ายกว่า เดี๋ยวเราจะใส่ส่วนผสมลงในพิมพ์นะครับแต่ละพิมพ์เนี่ยน้ำหนักจะอยู่ที่ 215 ถึง 220 กรัมครับเคาะพิมพ์เบาๆเพื่อไล่อากาศนะครับไฟที่ใช้ในการอบนะครับ180 องศาโปรแกรมไฟล่างไฟบนเค้กสปันสูตรนี้ใช้เวลา 20 นาทีครับ ก่อนที่เราจะนำเค้กออกจากพิมพ์นะครับเราจะพักให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องครับ ปกติแล้วเวลาที่เราทำทีรามิสุแบบดั้งเดิมนะครับเราก็จะมีส่วนประกอบของกาแฟเข้มข้นผสมด้วยเหล้าหวานรสกาแฟนะครับพรมบนบิสกิต lady finger ในวันนี้เราก็จะทำกาแฟเข้มข้นผสมเหล้าหวานเพื่อพรมบนตัวเค้กเช่นเดียวกันครับส่วนประกอบนะครับเรามีผงกาแฟนะครับใส่น้ำร้อนลงไปนะครับคนให้กาแฟละลายและเพื่อให้พร้อมใช้งานได้อย่างรวดเร็วนะครับเราจะใส่น้ำเย็นลงไปเพิ่มอีกส่วนหนึ่งครับตามด้วยเหล้าหวานรสกาแฟครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะพรมส่วนประกอบของกาแฟเข้มข้นนะครับที่มีเหล้าหวานลงบนตัวเค้กให้ชุ่มดีครับ ก่อนที่เราจะนำไปประกอบนะครับส่วนสุดท้ายเดี๋ยวเราจะทำ frosting นะครับซึ่งเป็นส่วนประกอบของครีมมัสคาโปนครับใส่น้ำตาลไอซิ่งนะครับลงในส่วนผสมมัสคาโปนตีด้วยความเร็วต่ำให้พอเข้ากันก่อนครับ หลังจากนั้นใส่ส่วนประกอบของวิปปิ้งครีมครับตีด้วยความเร็วต่ำเช่นเดียวกันครับ พอส่วนผสมเข้ากันเร่งความเร็วครับ หลังจากที่เราแต่งหน้าด้วยครีมเสร็จเรียบร้อยนำไปแช่เย็นเป็นเวลา1ชั่วโมงครับและแน่นอนครับว่าลายเซ็นของทีรามิสุนะครับก่อนเสิร์ฟเราจะโรยหน้าด้วยผงโกโก้ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับก็เป็น sponge cake เอาใจคนชอบทานทีรามิสุนะครับและนี่ก็คือเค้กทีรามิสุครับอยากทำเค้กอร่อยเหมือนพลนะครับเพื่อนๆสามารถหาซื้อแป้งเค้กตาละคังได้ง่ายๆที่ Big C Lotus Gourmet Market Top Supermarket และ 7-Eleven ตลอด 24 ชั่วโมง
พลพรรคนักปรุง homecook.